สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักค่ะ เรามาดูความรักชาวราศีกรกฎกันดีกว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีกรกฎค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลย ความรักของชาวราศีกรกฎความสัมพันธ์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใบแรก The Sun นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ความ ต้องบอกว่า The Sun เนาะ มันเป็นเรื่องของการกำเนิดเกิดใหม่ของความรักชีวิตใหม่ค่ะ ชีวิตความรักใหม่ๆ ถ้าโสดเนี่ย คุณจะได้พบเจอคู่แท้ของคุณเลยทีเดียว ถ้าไม่โสดจะได้มีลูกนะคะ มีลูกสมใจหมาย สมใจปองนะคะ อาจจะเป็นลูกแฝดเลยด้วย หรือว่า เอ่อถ้าเพิ่งคุยกันเนี่ยก็เรียกได้ว่าความรักกำลังสดใส นะคะกำลังที่จะพาคุณไปสู่พลังงานของความความ โรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ และคู่ของคุณนะคะมาพร้อมกับ Divine Masculine คนที่มีความเป็นผู้นำ มี passion มีความ มีความชัดเจนในตัวเอง เป็นพลังงาน The Sun นะคะ ต่างชาติได้ เป็นพลังงานแตกต่างจากคุณ เป็นพลังงานหยินหยางที่รู้สึกขึ้นในตอนนี้แล้วก็เวลานี้นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้สปาร์คในระดับจิตวิญญาณ รักแรกพบ การตกหลุมรัก การรู้สึกมีความสุขค่ะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอความสนุกสนาน ความตื่นเต้น ความอบอุ่น ที่รู้สึกจำกันได้ ที่รู้สึกผูกพันกันมานานแสนนานมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะมีความต่างหรือ อยู่ไกลแค่ไหนหรือว่าแตกต่าง กับคุณยังไงก็ตามนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันแรกที่ได้พบเจอและตั้งแต่สบตา คุณจะรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณ ใช่ มีแรงดึงดูด มีความเสน่หา อบอุ่น ปลอดภัย เหมือนมีกันและกันแค่สองคน เหมือนเป็นอะไรที่รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาของใครบางคน ที่คุณ คุณและเขา คุณและเขาผูกพันกันมาก ไม่มีอะไรที่ขวางความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้เลย คือ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณและเขาเมื่อเจอกันแล้วอะค่ะ จะถูกหล่อหลอม ถูกรวมตัว ถูกการเติบโต ถูกการตื่นรู้ระหว่างความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาสวยสง่างาม เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ ถูกชะตาต้องตาต้องใจ รักแรกพบ รักครั้งสุดท้าย รักนิรันดร์ และถ้าเป็นชายหนุ่มก็จะเป็นชายหนุ่มที่ดูดีมีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ ดูเท่ ดูมีความภูมิฐาน ดูมีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ ประสบความสำเร็จ หรือบางท่านได้พบเจอไลฟ์สไตล์ความร่ำรวย คนที่มีชื่อเสียงในวงสังคม หรือว่ามั่งคั่งเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยค่ะ และถ้าแต่งงานกันไปแล้วนะคะ คุณกำลังที่จะมีลูก มีบุตรกับเขานะคะ เรียกได้ว่า หนึ่งคนหรือสองคนเลยทีเดียว แล้วก็เป็น เป็นความสุขสดใสค่ะ นี่คือ The Sun การกำเนิดเกิดใหม่ของความรักความสัมพันธ์ และพบเจอความสุขแห่งความรักที่เป็นโรแมนติกมากๆ สวยงามมากๆค่ะ ใบแรกก็ เกิดในเรื่องของ ของความรักที่จะทำให้คุณและเขาได้ ได้มี inner child นะคะ ความโรแมนติกของความน่ารักสดใสความเป็นเด็กน้อยนะคะ ของกันและกันนั่นเอง เหมือนจำกันได้ว่าผูกพันกันมานานแสนนานแล้วแบบนี้เลยนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎค่ะ The High Priestess คุณจะต้องโสดนะคะ ขึ้นพลังของ Divine Feminine คุณจะต้องโสดแบบ คุณจะต้องโสด ให้ได้มา ให้ได้นานจนกระทั่งคุณห่วงความโสดนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณ เป็นคนที่คุณขอไว้ เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้ เป็นคนที่คุณตั้งสเปคไว้ เขามีอะไรที่มีความต่าง แต่มีความคล้ายละม้ายกันกับคุณ ขอให้คุณโสดแบบหวงแหนตัวเองมากๆ เมื่อคุณพร้อมใจ พร้อมเมื่อไหร่คุณเปิดใจ เปิดใจโดยการที่คุณออนแอปหาคู่ หรือว่าคุณออกไปใช้ชีวิตใหม่ๆของคุณ การเดินทาง หน้าที่การงาน การเติบโตในชีวิตของคุณ จะทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้น และเขาคนนี้มาแปลก ไม่เหมือนใคร มีเสน่ห์ ดูลึกลับน่าค้นหา มากๆเลยค่ะ ทีนี้เชื่อใน intuition ของคุณ เพราะว่ามันเป็นพลังงานหยินหยางเกิดขึ้นด้วย เป็นพลังงานของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เกิดขึ้นด้วย The Sun จิตวิญญาณของคุณและเขาผูกพันซึ่งกันและกัน ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และใครที่ไม่ใช่ ขอให้คุณจงมั่นใจ ว่าเขาจะออกไป จากคุณ และขอให้คุณอนุญาตให้ความสัมพันธ์คนรักที่ดีเข้ามาในหัวใจของคุณนะคะ The Hermit ค่ะ คนคนนี้มีเสน่ห์ จะทำให้คุณหัวใจละลาย คนคนนี้จะทำให้คุณคิดถึงเขา ถึงแม้อยู่ไกล ถึงแม้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตาม ความมีเสน่ห์ของเขา จะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะต่อต้านตัวเองอย่างไร คุณจะรู้สึกว่าคุณยอมรับ คุณจะยอมรับ คุณจะรับเข้ามาทั้งตัวและหัวใจ เขาคนนี้จะตามมาหลอกหลอนคุณ คุณก็จะตามหลอกหลอนเขานะคะ เหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่สันโดษโสดมานาน คุณก็เหมือนกัน มันมีความ มันมีความรู้สึกของการละไม้คล้ายกันของคนทั้งสองคนนะคะ โสดสันโดษมานานด้วยกันทั้งคู่ มีวิชา มีความรู้ มีความสามารถด้วยกันทั้งคู่ เป็นระดับผู้นำด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ก็ได้ และทำให้คุณปลดเปลื้องอารมณ์ความรู้สึกความอีโก้ของเขา The Hermit The High Priestess The Sun ค่ะ สวยงามมากๆ ชาวราศีกรกฎ Knight of Wands ห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์ คุณกำลังเจอพลังงานที่แตกต่าง คุณกำลังเจอพลังงานที่อ่อนไหว คุณกำลังเจอพลังงานของความรักที่มั่นคง สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน เขามีความเป็นผู้นำ สร้างบ้าน สร้างความมั่นคง มั่งคั่งให้กับชีวิตครอบครัว พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะเป็นผู้นำให้กับครอบครัว เป็นพ่อที่ดีแม่ที่ดีสำหรับลูกนะคะ คุณกำลังเจอความรักที่หนักแน่นมั่นคงระยะทางระยะเวลาคำพูดแล้วก็การกระทำจริงๆ แต่ถ้าใครทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหว say no ได้เลยค่ะ Yes ค่ะ Ace of Swords คุณกำลังพบเจอเนื้อคู่ของคุณ เนื้อคู่ที่ใช่ยังไงก็ใช่ ระยะทางจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ทุกเรื่อง และใครที่ไม่ใช่จงเด็ดเดี่ยวและตัดสินใจ Intuition ของคุณ ความรู้สึกของคุณ สัญชาตญาณของคุณ กำลังดึงดูดคุณให้พบเจอความรักรักแท้ที่คุณตามหา กำลังพบเจอคนคนนั้นที่มีความชัดเจนในตัวเอง สง่างามทั้งคำพูดการกระทำไม่ปิดบัง เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณ และก็พาคุณไปสู่ ความสำเร็จในชีวิต แต่ก็ต้องเรียนรู้กันนะคะ เป็นการเรียนรู้กันแบบไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่ามันมันมันมีเรื่องของการสื่อสาร ความรู้สึกแง่งอน ความรู้สึก inner child ซึ่งเป็นความรู้สึกเด็กๆนะคะ มีงอน มีห่างกัน มีดูส่องๆกันแบบนี้นะคะ ดูมีเก็บอาการ เก็บอาการ เก็บความรู้สึกนะคะ ดูมี อะไรที่มันลึกลับซับซ้อนของคนทั้งคู่นะคะ แบบนั้นนั่นเอง เหมือนกับว่าพลังงานอะมันเป็นความหยินหยางที่ที่โรแมนติกแล้วก็ละมุนนะคะในความรัก แต่มันต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จริงๆ และหลังจากนั้นจะได้ say yes จะได้รู้หัวใจตัวเองว่าใช่หรือไม่ใช่ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Wands เห็นไหมคะ เมื่อถึงเวลาสุกงอมจริงๆในความรักความสัมพันธ์ คุณจะรู้ว่าคนคนนี้ เขามั่นคงกับคุณ ตั้งแต่แรกครั้งแรกที่พบเจอ ทั้งการกระทำระยะทางระยะเวลา ทั้งทั้งความเจ้าชู้อะไรแบบนั้นเขาจะไม่มีเลย เขาจะมีแต่คุณคนเดียว เห็นไหมคะ เขาจะมีแต่คนคนเดียว ถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามาหาเขาหรืออะไรยังไง เขาจะมีแต่คุณ แล้วเขาจะชัดเจนแต่คุณเท่านั้น และ Six of Wands เขาจะพาคุณออกไปสู่ สังคมเพื่อนฝูง และพาคุณไปสู่การแต่งงาน ระยะระยะเวลาต่างๆ นานามากมาย จะทำให้คุณและเขาได้พิสูจน์ของความรักของกันและกัน เขาคนนี้มีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ Knight of Cups และเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้าน หน้าที่การงานการเงินขาดอยู่อย่างเดียวคือการแต่งงานครอบครัว ครอบครัว เพราะว่าเขามี เขาเป็นคน เขาเป็นคนดูมีความอีโก้ ดูมีความมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีทรัพย์สิน มีอสังหา มีทุกอย่าง มีทุกอย่างพร้อมค่ะ อย่างที่บอกไป แต่ขาดคือครอบครัวและการมีลูกนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นคนที่โสด แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ ไม่เสาะแสวงหาความสุขจากบุคคลรอบข้างหรือว่าภายนอก ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่นะคะ ส่วนตัว มีไลฟ์สไตล์ที่ อาจจะมีผู้คนชื่นชอบเขา มาก แต่เขาเป็นคนที่ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจให้กับใครง่ายๆ ถึงแม้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ The Emperor แล้วก็ Queen of Wands ธาตุไฟ Divine Masculine เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอายุมากกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่ดูดี มีอำนาจดูดี มีบุญวาสนา ร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณ ถ้าไล่เลี่ยกว่าก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน แต่มีความ inner ของความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มีความรับผิดชอบ มี คือเป็นคนเก่งมีความสามารถ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาอาจจะผ่านร้อนผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ และคุณเป็น Queen of Wands ด้วย เขาจะ เขาจะรักเคารพและให้เกียรติคุณ และ คุณกับเขามันจะมีพลังงานของไฟ ไฟไฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีความต่างอะแต่ความคลิกและความเหมือน เพราะเขาจะรู้ว่าเขาจะ control ยังไง เขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องเดินไปที่ทางไหน เขาจะสามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต ถึงแม้จะดูแข็งๆ ตรงๆ ไม่ค่อยโรแมนติก แต่มีความโรแมนติก เพราะว่าคนคนนี้ จะเอาใจใส่คุณในอีกมุมมองหนึ่งของความรักนะคะ แต่จะต้องแบบ ค่อยๆเรียนรู้กันอย่างใจเย็นจริงๆ แล้วก็ค่อยๆเปิดใจ และ Knight of Cups คุณกำลังเจออัศวิน ถ้วยนะคะ ที่มาพร้อมกับโรแมนติก จะจีบคุณเข้าหาคุณแบบโรแมนติก และทำให้คุณละลาย แน่นอน แน่นอนเลยชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอหนุ่มรูปงามสาวรูปงามที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ รักครั้งใหม่กำเนิดเกิดใหม่เกิดขึ้นแล้ว อยู่ที่คุณอยู่ที่คุณเปิดใจ ด้านหลังเป็นสวยงามมากๆเลยค่ะ Keep an open mind ความรักของคุณเป็นคนที่แตกต่าง และนี่คือ wedding การแต่งงานรอคุณอยู่ Let's go of control issue อนุญาตให้สถานการณ์ต่อไปนี้ที่คุณกำลังเปิดใจค่อยๆเรียนรู้กับเขาอย่างเป็นธรรมชาติวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เพราะว่างานแต่งงานเรื่องใหญ่ความรักก็คือความรักเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เมื่อพร้อม within the next few weeks มีข่าวดีเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่มีคนคุยจะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆออกไปจากชีวิตทำให้คุณได้ตัดสินใจ และคนที่โสดจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าได้ออกเดท ได้จีบ ได้พูดคุย ได้เรียนรู้ เปิดใจค่อยๆเรียนรู้ความสัมพันธ์ และคุณจะพบเจอรักแท้ของคุณค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ Trust ค่ะ เชื่อค่ะ ว่าคุณจะได้เจอความรัก และความรักจะวิ่งเข้ามาหาคุณ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ